สวัสดีครับ ผมสันทัศน์ศรีอเนก คลิปนี้เรามาดูกันว่า ไก่ที่ผสมพันธุ์กันแล้ว เรานำเขามาแยกเลี้ยง รอให้เขาไข่จนฟัก ลูกไก่ที่ออกมาจะมีกี่ตัวนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องคัดเลือกแม่ไก่ที่อยู่ในฝูง ตัวไหนไข่ฟองแรก เราก็นำเขามาแยกเลี้ยงไว้ในกรงเลี้ยงต่างหากนะครับ รอให้เขาไข่จนเขาฟักออกเป็นตัว แล้วเรามาดูกันว่า ลูกไก่ที่ออกมาจะมีกี่ตัวนะครับ มาดูกันครับ ตัวเมียที่เราแยกออกจากฝูงมา ก็ฟักได้เจ็ดวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องเชื้อกันมาดูไข่ฟองแรกออกวันที่ สิบแปด มีนาคม ภายในไข่มีการพัฒนาตัวของตัวอ่อนนะครับ จะเห็นเป็นเงาลางๆ มาดูไข่ฟองที่สอง ไข่วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะครับ ภายในไข่ก็มีการพัฒนาตัวของตัวอ่อน มาดูไข่ฟองที่สาม ออกวันที่ ยี่สิบ มีนาคมภายในไข่ก็มีการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับ มาดูไข่ฟองที่สี่ ออกวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ซึ่งเว้นหนึ่งวันแล้วถึงไข่นะครับ ภายในไข่ก็มีการพัฒนาตัวของตัวอ่อน มาดูไข่ฟองที่ห้า ออกวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ภายในไข่ก็มีการพัฒนาของตัวอ่อนมาดูไข่ฟองที่หกนะครับ ไข่วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม เว้นหนึ่งวันแล้วถึงไข่ ภายในไข่มีการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับ มาดูไข่ฟองที่เจ็ด ออกวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ภายในไข่มีการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับ มาดูไข่ฟองที่แปด ออกวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมภายในไข่มีการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับ มาดูไข่ฟองที่เก้า ออกวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ภายในไข่มีการพัฒนาของตัวอ่อนนะครับ มาดูไข่ฟองที่สิบ ออกวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ภายในไข่ไม่มีการพัฒนาของตัวอ่อน เมื่อตอกไข่ออกมาดู ก็จะเห็นในส่วนของนิวเคลียสของเขาแตกตัวออกนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ในส่วนของการแตกตัวของนิวเคลียส มาดูไข่ฟองที่ สิบเอ็ด วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ซึ่งเว้นหนึ่งวัน อันนี้เป็นไข่เติมหลังจากฟักไปแล้วหนึ่งวันนะครับ ภายในไข่ไม่มีการพัฒนาตัวของตัวอ่อนนะครับ เมื่อตอกไข่ออกมาดู ก็จะเห็นในส่วนของนิวเคลียสที่แตกตัวชัดเจนนะครับ เมื่อซูมดูใกล้ๆ ก็จะเห็นชัดเจนขึ้น จะไม่เหมือนไข่ไม่มีเชื้อนะครับ ไข่ไม่มีเชื้อลักษณะของนิวเคลียสเขาจะไม่รวมกันเป็นก้อนกลมขาวนะครับ แล้วก็จะมีรูพุนด้านในเหมือนกับฟองน้ำ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของไข่ที่เชื้อตายนะครับ จากไข่ทั้งหมด สิบเอ็ด ฟองนะครับ ก็มีโอกาสที่จะฟักออกมา เก้า ฟองนะครับ ฟองที่สิบและฟองที่สิบเอ็ด เชื้อตายนะครับ มาดูลักษณะภายนอกของไข่ ลักษณะภายนอกของไข่ ก็จะแบ่งได้ออกเป็นสองแบบชัดเจนนะครับ ก็คือ ลักษณะของไข่ยาว ก็จะมีฟองที่หนึ่ง ฟองที่สอง ฟองที่สาม ฟองที่ห้า แล้วก็ฟองที่หกนะครับ แล้วก็จะมีลักษณะไข่กลม คือฟองที่สี่นะครับ ฟองที่เจ็ดนะครับ ฟองที่แปด แล้วก็ฟองที่เก้านะครับ ส่วนฟองที่สิบ ก็เชื้อตายนะครับ ฟองที่สิบเอ็ด ก็เชื้อตายนะครับ เท่ากับว่ามีไข่อยู่เก้าฟอง ให้เรารอลุ้นว่าจะออกมากี่ตัวนะครับ มาดูกันครับ ลูกไก่เริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูซิเป็นไข่ฟองที่เท่าไหร่ ไข่ฟองที่แปดนะครับ มาดูลูกไก่ที่ออกจากไข่ฟองแรกกันครับ เป็นสีไข่ไก่นะครับ มาดูในส่วนของหน้าหงอนเขา ลักษณะหน้าหงอนเขาเหมือนไก่ตัวเมียนะครับ แต่ ขนเขายาวไม่ถึงจมูกนะครับ น่าจะเป็นไก่ตัวผู้ มาดูในส่วนของขาของเขานะครับ ที่ผมให้ดูในส่วนของขาก็คือผมจะทำตำหนิไว้ในส่วนของข้อขา ก็คือจะเอาปากกาเคมีจุดไว้ เพื่อเป็นตำหนิตามการเจริญเติบโตของเขานะครับ ไก่ตัวนี้เป็น ลูกไก่ที่ออกตัวสุดท้าย ไม่มีตำหนิใดๆที่ขานะครับ มาดู ไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่สองนะครับ เป็นสีเทา มาดูในส่วนของหน้าหงอนเขา หน้าหงอนของเขา เป็นสันเส้นเดียวนะครับ จะมีขนยาวปิดมาถึงจมูก แสดงว่าเป็นไก่ตัวเมียนะครับ มาดูในส่วนของขา ขาเขาจะมีตำหนิ จุดสีแดงอยู่ซ้ายมือนะครับ สังเกตที่ขาเขาจะเป็น ลักษณะขาเล็กคอดนะครับ ซึ่งเป็น น่าจะเป็นลักษณะของไก่ตัวเมีย มาดู ลูกไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่สามนะครับ ก็มีสีไข่ไก่นะครับ มาดูที่หน้าหงอนของเขา หน้าหงอนเขา ก็ดูยากสักหน่อยนะครับ แต่ขน เขายาวไม่ถึงจมูกก็น่าจะเป็นตัวผู้นะครับ มาดูในส่วนของขานะครับ ขาเขาจะค่อนข้างอวบใหญ่นะครับ จะมีตำหนิจุดสีน้ำเงิน ด้านซ้ายมือนะครับ มาดูลูกไก่ จากไข่ฟองที่สี่นะครับ เป็นสีเทาเหมือนพ่อเขานะครับ พ่อเขาสีเทาแล้วแม่เขาสีดำนะครับ มาดูที่หน้าหงอน หน้าหงอนเขาแคบนะครับ ขนปกยาวถึงจมูก แสดงว่าเป็นไก่ตัวเมียนะครับ มาดูในส่วนของขา ขาเขาเป็นลักษณะ ขาคอด นะครับ ก็คือส่วนส่วนแข้งเขาอาจจะคอดลงนิดนึง ถ้าสังเกตนะครับ ไก่ตัวนี้จะไม่มีตำหนิใดๆนะครับ เพราะว่าเป็น ไก่ที่ออกตัวสุดท้ายของอีกแม่หนึ่ง แยกไข่ฟักสองแม่นะครับ มาดูลูกไก่ จากไข่ฟองที่ห้านะครับ มีลักษณะสีดำเหมือนแม่เขานะครับ หน้าตาก็บ่งบอกว่าเป็นตัวเมีย มาดูในส่วนของหน้าหงอนนะครับ หน้าหงอนเขา ก็ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ขน ยาวไม่ถึงจมูก มีโอกาสที่จะเป็นตัวผู้นะครับ มาดูในส่วนของขานะครับ ไก่ตัวนี้จะมีตำหนิจุดสี แดงที่ขาฝานะครับ พอดีเขายื่นหน้ามาจิกโทรศัพท์นะครับ ก็เลยไปบังตำหนิ ลักษณะขาเขา กลมใหญ่นะครับ น่าจะเป็นตัวผู้ คาดหวังนะครับ ไม่ได้ฟันธงอะไร ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดหรอกครับ มาดูลูกไก่ที่ออกจากไข่ฟองที่หกครับ ก็สีไข่ไก่นะครับ มาดูในส่วนของหน้าหงอนเขา หน้าหงอนเขาก็ ก้ำกึ่งนะครับ แต่ขน ยาวไม่ถึงจมูกก็น่าจะเป็นตัวผู้ มาดูในส่วนของแข้งเขา แข้งเขา ก็ กลมนะครับ เหมือนจะเป็นตัวผู้นะครับ ก็เขาจะมีตำหนิอยู่ ด้านขวามือนะครับ เป็นจุดสีน้ำเงิน มาดูลูกไก่ตัวที่เจ็ดนะครับ สีไข่ไก่ ก็มาดูหน้าหงอนเขา ขนเขาจะยาวถึงจมูกนะครับ แสดงว่าเป็นไก่ตัวเมีย มาดูในส่วนของขาเขา ขาเขาคอดนะครับ มีตำหนิอยู่ ขาขวานะครับ เป็นจุดสีแดง มาดูลูกไก่ตัวที่แปดนะครับ ลูกไก่ตัวที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มาดูหน้าหงอนเขา ก็ น่าจะเป็นไก่ตัวผู้นะครับ เพราะว่าขนยาวไม่ถึงจมูก มาดูในส่วนของ ขา ขาเขาค่อนข้างอวบนะครับ มีตำหนิสีแดงอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ มาดูลูกไก่ตัวที่เก้า สีดำนะครับ หน้าตาก็บ่งบอกว่าเป็นตัวเมียนะครับ ก็มาดูในส่วนของหน้าหงอน หน้าหงอนเขาจะมีขนยาว ปกลงมาถึง จมูกนะครับ ก็เป็นตัวเมีย ชัดเจนนะครับ มาดูในส่วนของขานะครับ เขาจะมีตำหนิจุดสีน้ำเงินอยู่ขาซ้ายนะครับ ขาค่อนข้างคอดนะครับ ลูกไก่ก็ออกครบแล้วนะครับ เก้าตัว แม่นี้คือแม่จริงของเขานะครับ ก็แม่นี้จะให้เลี้ยง ฟองที่สี่ เจ็ด แปด เก้า นะครับ แม่นี้เป็นแม่เลี้ยงนะครับ จะให้เขาเลี้ยงห้าตัวนะครับ ก็คือฟองที่หนึ่ง สอง สาม ห้า หก นะครับ ก็ ข้อนี้จะเป็นไข่ยาวนะครับ ส่วน แม่เขาเองเลี้ยงก็จะเป็น ไข่สั้นหรือไข่กลมนะครับ ก็มาติดตามกันในคลิป ต่อๆไป ซึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ สาม เดือนถึง สี่ เดือนนะครับ ถึงจะทำคลิป ตัวนี้ออกมาได้ คลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้มาจนจบ หวังว่าจะนำความรู้จากคลิปนี้ไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ แล้วอย่าลืมติดตามคลิปไข่กลมไข่ยาวด้วยนะครับ